กลับมาพบกับรายการ I-SHOU YouTube ของประเทศไทยกันอีกครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับออม IBA ปี1
และบอส ISAE ปี1ครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะเชิญมีแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยนะครับ เธอเนี่ยเป็นถึง Miss I-SHOU International ปี 2020 ที่ผ่านมานี่เอง ขอเชิญพบกับพี่แซนครับ
สวัสดีค่ะก็แซน IPCP ปี2ค่ะ
หัวข้อวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ทุกคนก็คงมีความฝันในวัยเด็กว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรใช่ไหมคะ ก็
อืม
พี่แซมนี่ตอนเด็กอยากเป็นอะไรคะ
ตอนแบบว่าเด็กมากๆเลยเคยแบบความฝันแรกเลยอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์เพราะว่าแบบว่าตอนนั้นชอบแบบว่าอินมากๆเว้ยเรื่องแบบวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์อะไรอย่างงี้
อืม อ๋อ
แต่ว่าพอเริ่มโตขึ้นก็
พวกนักดาราศาสตร์ปะครับ พวก
เออเออใช่ใช่
นักดาราศาสตร์ปะพวกเราชอบดวงจันทร์อะไรพวกนี้
ใช่แต่ว่า ใช่เพราะว่าชอบคำว่า scientist ด้วยมันเท่อะไรเงี้ยแต่ว่าถึงเวลาจริงๆแล้วเออเราก็รู้เนาะว่ามัน
อืม
<laughs> มันก็เออพอโตขึ้นมาอีกนิดนึงก็อยากเป็นหมอฟัน แต่ว่าตอนนั้นอินมากอยากเป็นหมอฟันมากเพราะว่าสมัยประถมอะคณิตศาสตร์มันค่อนข้างง่ายใช่ปะพอเรารู้สึกว่าเออคณิตมันง่ายอะอยากเป็นแบบพวกหมออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
รู้ตั้งแต่เด็กเลยแบบอินมากอยากเป็นหมอฟันแต่ว่าจุดมันมาเปลี่ยนตรงที่ว่าเราไปหาหมอฟันอ๋อไม่ใช่ดิตอนนั้นอะมันมีหนังเรื่องเอออะไรอาจารย์ใหญ่มั้ง
อาจารย์ใหญ่อ๋อ
ใช่มันเป็นหนังผี
อืม
เออแบบผ่าตัดศพแบบว่าเขาเป็นนักเรียนหมอนักเรียนหมอผ่าตัดศพไอเราก็แบบเฮ้ยหมอฟันต้องผ่าไหมวะอะไรอะพอแบบไปหาหมอฟันก็เลยแบบไปถามหมอเขาว่าเออหมอฟันนี่ต้องผ่าตัดศพเหมือนที่
อืม
เออหมอธรรมดาทำไหม
เราทำไหม
อืม
เออหมอบอกว่าต้องทำเราก็เลยแบบเออหลังจากนั้นมาก็คือแบบว่าไม่เคยเหลียวแล
ต้องทำด้วยเหรอ คิดอยากเป็นหมออีกเลย
อยากเป็นหมออีกเลย
ไม่เคยใช่
โอ้โห
ไม่อยากเป็นหมออีกเลยแล้วก็จนกระทั่งมาแบบเราก็เริ่มพอเริ่มโตขึ้นมต้นมสามอะไรเงี้ย
อืม
อืมเราก็เหมือนแบบเออมันต้องหาทางแล้วเนาะเพราะเราต้องเลือกสายใช่ปะที่ไทยมันต้องเลือกสายเรียนทีนี้ตอนนั้นน่ะจริงๆยังไม่รู้หรอกว่าอยากเป็นอะไรแต่ว่า
ใช่
เราชอบภาษามากก็เลยแบบเรียนสายภาษามาแล้วก็
อืม
อยากเป็นโชคดีที่โปรแกรมที่เราเรียนมันเป็น EP แล้วเขาเรียกว่าเป็นศิลป์คำนวณมันสามารถเดินไปสายสถาปัตย์ได้
อ๋อ
เออแล้วเราชอบวาดรูปอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออหรือเราจะชอบสถาปัตย์วะ
ชอบวาดรูปนี่คือชอบมาตั้งแต่เด็กเลยปะครับ
ใช่แต่ว่าวาดแบบง่อยๆอะวาดแบบ
อ๋อ
แค่ชอบเฉยๆอะแบบชอบเฉยๆไม่ได้วาดดีแต่ว่าชอบเฉยๆก็แบบเออลองลองแบบว่าไปทางนี้หน่อยก็เลยแบบได้ไปติวอะไรเงี้ยถึงเวลามันแบบมันเบื่อมันต้องมันไม่ได้วาดตามจินตนาการของเราแล้ว
อ๋อเข้าใจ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 
อืม
อะเออมันแบบ
มันจะมีแบบมาให้ใช่ไหม
ทุกอย่างมันใช่ทุกอย่างมันคำนวณไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ใช่
มันไม่ใช่ทางก็เลยแบบมห้าแล้วตอนนั้นอะแล้วแบบเพิ่งแบบทุกอย่างมันผ่านมากับพวกสถาปัตย์หมดเลยเราก็เลยแบบ เฮ้ยหรือว่าแบบต้องรีบหาจริงๆสักทีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยถามตัวเองว่าแบบจริงๆแล้วเราชอบทำอะไรอีก มันก็จะมีชอบกินเนาะแต่ว่า
ชอบกิน
เราก็ทำอาหารก็ไม่ได้
ผมว่าคงเป็น ทุกคนว่าชอบกินเนี่ยอืม
เออเราก็ทำอาหารก็ไม่ได้หรือว่าทำอาหารคงไม่รอดเลยอะก็เลยแบบหรือว่า เราชอบดูหนังแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราเวลาเราดูหนังอะเราดูไม่ได้ดูแค่เพื่อ amusement อย่างเดียวเราดูแล้วเราแบบรู้สึกว่าเราชอบเทคนิคของการใช้ของเขาเราชอบ
อืม
ใช่ผู้กำกับเราชอบวิธีการตัดต่ออะไรเงี้ยเราไม่ได้ดูแค่เพื่อความสนุกอย่างเดียว
แล้วหนังที่พี่แซนดูนี่เป็นหนังเรื่องชนิดไหนอะพี่
เป็นแนว thriller หักมุม plot twist ใช่เป็นหนังข้องคริสโตเฟอร์โนแลนที่ชอบมากทุกเรื่องแบบดีมากมันมีหนังเรื่องนี้เรื่อง
Thriller โอ อืม
Memento แบบว่าพี่แบบว่าตื่นเต้นทุกครั้งที่คิดถึงเลยมันแบบว่าเป็นหนังแบบว่าเป็นหนังที่เริ่มต้นจากจุดจบไปถึงจุดเริ่มต้นเว้ยหลังจากนั้นมาอันนั้นเป็นหนังที่ทำให้พี่แบบอยากเป็นผู้กำกับบ้างมันแบบ
อืม
มันเหมือนมันเป็นโลกของเราอีกโลกหนึ่งเลยอะเอออันนั้นแหละจนจากจุดนั้นก็เลยแบบเออเราอยากเรียนด้านแบบ production
Production
ใช่ก็เลยได้มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าไม่อยากทิ้งภาษาด้วย
อ๋อ
อืม
ก็คือมาอยู่I-SHOUนี่คือได้ทั้งภาษาแล้วได้แบบได้เดินตามฝันด้วยใช่ไหม
ได้ที่ตัวเองชอบใช่ใช่ถูกต้อง
ก็ดีเหมือนกันอย่างผมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยก็เคยตอนเด็กๆเนี่ยอยากเป็นนักประดิษฐ์ครับคือแบบคล้ายๆพี่แซนผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์ใช่ไหม
เออ
คือตอนเด็กที่โรงเรียนเนี่ยก็ต้องแบบมีโฆษณาอุ้ย scientist ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนเด็กอะเราก็เลยแบบอยากเป็นนักประดิษฐ์แบบประดิษฐ์รถบินได้บินแบบประดิษฐ์จรวดไปดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ยังเป็นฝันที่แบบเวอร์วังไปนิดนึงแต่แบบว่าพอมาเจอจริงๆก็แบบโอ้โหเรียนมามันก็เรียนหนักพอสมควรนะ
ใช
ใช่ไหมเพราะแบบมันจะมาเจอจุดเปลี่ยนก็คือมาช่วงมต้น
่
ใช่
อืม
ช่วงมต้นของเราอ่ะเราขึ้นมาอยู่ EP ใช่ไหมแล้วแบบเริ่มใช่เราเจอภาษาแล้วแบบอุ้ยภาษามันก็แบบเรียนแล้วโอเคมันสนุกใช่ไหม
เอาเหมือนกันเออ ใช่ใช่
แล้วแบบอุ้ยภาษานี้ก็โอเคเราเลยคิดว่าแบบเราไปดีทางด้านภาษาดีไหมแต่ว่าเราก็ไม่อยากทิ้งด้านแบบวิทยาศาสตร์วิศวะไปใช่ไหม
อืม อืม
พอเราขึ้นมปลายอ่ะบอยก็เลยได้ไปต่อโรงเรียนเตรียมวิศวะซึ่งเป็นโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์จบมาด้านเตรียมวิศวะไฟฟ้าครับ
เฉพาะเลยเหรอ
ใช่เตรียมวิศวะ
จากตั้งแต่มปลายเลยเหรอ
ใช่เป็น
เฮ้ยดีอ่ะ
ปวช คือมันเป็นเตรียมวิศวะไฟฟ้าใช่ไหม
อ๋อ
ตัวเนี้ยเราก็ได้เรียนภาษาอังกฤษควบคู่ไปด้วยแล้วก็ได้เรียนเกี่ยวกับด้านวิศวะที่เราชอบ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะเสร็จแล้วแบบพอตอนขอย้อนกลับไปนิดนึงนะตอนมต้นอ่ะบอสได้มีโอกาสเข้าชมรม robot ได้ไปแข่งหุ่นยนต์ใช่ไหมเราก็แบบอุ้ย
อ๋อ
ไอ้เชี่ยมันดีจริงๆอะแบบหุ่นยนต์แบบมันทำอะไรได้หลายอย่างอะแล้วคือเทรนในอนาคตอะหุ่นยนต์มันจะมาแทนคนใช่ไหมแบบเราเลยคิดว่า
อืม อ๋อจริง
ถ้าเกิดเราแบบในเมื่อเรารู้จุดมุ่งหมายของเราแล้วอะพอเราขึ้นมปลายอะผมเลยเลือกไปต่อสายเตรียมที่เตรียมวิศวะไปเตรียมวิศวะไฟฟ้าเลยมันเลยแบบได้ปฏิบัติการจริงแล้วแบบได้ลงสนามจริงๆเสร็จแล้วมันเลยเป็นอีกจุดมุ่งหมายนึงก็คือพอมาเรียนมหาลัยมหาลัยที่ตอบโจทย์ไทยมีน้อยมากคือตอนนี้เราได้ภาษาอังกฤษแล้วใช่ไหมแต่แบบในอนาคตอะภาษาอังกฤษแบบมันไม่พอแล้วอะ
อืม อืม ใช
อืม
มันต้องอ่ย่างน้อยภาษาจีนเพราะจีนมันกำลังมาแรงแล้วแบบประเทศมันใหญ่มันเป็นแบบเป็นตัว
ใช่
supply ของโลกอะครับ
อืม
ก็เลยคิดว่าเราจะไปเรียนที่ไหนดีที่แบบได้สามภาษาล่ะ ไต้หวันเนี่ยเป็นหนึ่งตอบโจทย์เลยเพราะว่าสังคมที่ไต้หวันน่ะดีกว่าจีนมาก
จริง ใช่ใช่
ประชากรผู้คนแล้วแบบ opportunity อ่ะผมมองว่าแบบมันดีกว่าจีน
มันดีกว่า
เราเลยผมเลยเนี่ยตัดสินใจมาเรียนที่ไต้หวันใช่ไหม
อืม
พอมาเรียนไต้หวันเนี่ยเราก็เรียนสาขา ISAE ก็คือเกี่ยวกับเรื่องระบบอัตโนมัตินะครับ มันก็เลยแบบว่าตอบโจทย์เราแบบว่าความฝันตั้งแต่วัยเด็กของเราเนี่ยได้กลายเป็นจริงละคือแบบว่าเราจะได้แบบมาลองใช้ทั้งภาษาใช้ทั้งวิศวะที่เราชอบมาอยู่ในสาขานี้แหละนี่เป็นสาเหตุที่บอสเลือกมาที่นี่แล้วอย่างคุณออมอะครับอาชีพในฝันของคุณออมนี่คืออะไรอะครับ
อืม
เป็นนักโบราณคดีค่ะ
โอ้ย แล้วโบราณคดี
เหมือนกันอุ้ยคนอยากเป็นเหมือนกัน
เพราะว่าตอนเด็กใช่ไหมมันจะแบบรู้จักงานหนังสือปะงานหนังสือในที่ไหนนะสิริ
รู้จัก
สิริ
กิ
สวน
กิตศูนย์
ติ์ใช่ใช่ใช่
สวนสวนพุทธแห่งชาติ
สิริกิตอืม
ใช่
สิริกิติ์
ใช่ใช่มันจะแบบเออคือไปทุกปีแล้ว
ใช
ปีหนึ่งมันมี่สองครั้งแล้วก็จะเขาจะมีขายเป็นวิทยาศาสตร์น่ารู้เป็นเวอร์ชันการ์ตูนแล้วก็
แล้วก็มีล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า
อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ยอุ้ยเราแบบว่าวิทยาศาสตร์ลิงเกอร์มาก
ล่า ล่าขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าด้วยนะคุณออย
ใช่ใช่ใช่คือแบบมันสนุกมากแล้วก็เขาก็เหมือนแบบขุดฟอสซิลไดโนเสาร์มันก็ดูน่าสนใจมากว่าแบบอันนี้มัน
อืม
อืม
คือพันธุ์อะไรมันลักษณะเป็นยังไงใช่แต่พอโตขึ้นมาก็รู้แล้วไม่น่าจะรอด
อ๋อ
อ๋อน่าเศร้านะเราแบบทุกคนเราฝันเราแบบมันใหญ่
มันมีความฝัน
ใช่
มากๆใช่ตอน
แต่ว่า
แต่พอโตขึ้นมาก็รู้แล้วว่าไม่น่าจะรอดเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบคณิตกับวิทย์มากๆก็คือเหมือนตอนมต้นก็คือเหมือนเรียน
เด็กๆอืม อืม
EP
อืมโอ้ยเรา EP เหมือนกันแหละ
โอ้เหมือนกันเลย
เหมือนกันหมดเลย
ด้วยความที่เราอยู่คณะอินเตอร์อะเนาะภาษาอังกฤษเราก็ต้องได้บ้างแหละ
เออเออ
เรียน
อืม
จริง
EP แล้วเหมือนมันเรียนลึกกว่าคนทั่วไปตรงที่มันเรียนแบบไปยีนมนุษย์อะไรอย่างนี้มันแบบลงลึกเกินไปก็เลยไม่ชอบก็เลยมาเอาดีด้านภาษา
อ๋อ
ก็เรียนภาษาจีนตั้งแต่มต้น
โอ
ใช่
้
อืม
เรียนตั้งแต่มต้นแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจเรียนเลย
เอ้ย
มันเป็นเราไม่ได้อยู่ในสังคมนั้นด้วยนะเนาะเราแบบมาอยู่นี่
ใช่
อืม
แล้วมัน ได้เรียน
มันต้องใช้มัน
อืม
มันต้องใช้
ถ้าเกิดเราพูดไม่ได้เรารู้สึกแปลกใช่ไหม
ใช่เราได้ขุดมั่นออกมาด้วยเนาะไอ้ที่
ใช
ได้ใช้ใช่
เคยเรียนอืม
เพราะอย่างที่ไทยมาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเคยเรียนจีนพูดเลยนะสารภาพเลยตอนมต้นน่ะภาษาจีนน่ะเกือบตกทุกรอบเลยสามเรียนสามมต้น3 ปีตกแม่งทั้ง3 ปีเลยครับไปเรียนซ่อมเอา
ภาษาจีน พี่เคยแบบว่าตอนมสองแล้วครูบังคับเขียนกลอนเว้ย
เขียนกลอนเหรอ
เออไอ้กรอะไรมองอะไรว่ามอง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 พระจันทร์อะไรสักอย่างคิดถึงบ้านอะไรแล้วแบบต้องจำตัวจีนแล้วแบบตอนนั้นรู้สึกตัวย่อยากมาก
อืมของจีน
อ๋อ
แบบว่าโอ้โหจำยากมากพอถึงเวลามาอยู่ที่นี่แล้วแบบ
อ๋อ easy แล้วครับตัวย่ออ๋อ easy
โอ้โหตัวย่อนี่แบบว่า
ดีมาก
<laughs> ดีแล้วครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดแบบของผมเนี่ยพอมาขึ้นมปลายเนี่ยก็ไม่ได้เรียนจีนละแต่ว่าแบบตอนนั้นด้วยความอินจีนพูดเลยนะตอนแรกอ่ะเราไม่ได้คิดจะตั้งใจเรียนจีนเลยเว้ย คือจุดมุ่งหมายที่แบบเรียนสามภาษาเนี่ยคือมาตอนประมาณแบบปีสามประมาณมหกละ ตอนมสี่มห้าเนี่ยคือแบบไม่มีต้องการเรียนจีนเลยแต่ว่าผมอะชอบอ่านนิยายแล้วคือนิยายอะมีช่วงหนึ่งไปติดนิยายจีน
อืม
อืม
หนึ่งในนิยายจีนคือแบบ
กำลังภายในเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับมันเกี่ยวกับพวกแนวสอบสวนแนวสืบสวนอะไรพวกเนี้
อ๋อ
อ๋
ย
เออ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 
ของจีนบางเรื่องมันสนุกมากเลยนะแบบผม
อ
อืมอืมอืม
ติดมาก
อืม
อันนั้นแบบเป็นหนึ่งในแบบสาเหตุทำให้กูอยากเรียนจีนก็เลยมีโอกาสประมาณช่วงมห้ามีโอกาสไปซัมเมอร์ที่จีน
อืม
แล้วแบบอุ้ยแบบบ้านเมืองเขาเจริญนะ
ใช่ใช่
บ้านเมืองค่ารถไฟเนี่ยถูกมากเลยทั้งตลอดสถานีอะไปกลับอะ20 บาท สุดสุดสายแค่20 บาทรถเมล์ตลอดสาย5 บาท คือทุกอย่างถูกมากแต่ข้อเสียของประเทศจีนอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปก็คือเรื่องสังคมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะครับ
มันอาจจะไม่ใช่ไม่ดีหรอกแต่มันแค่ไม่เหมาะกับ
ใช่
ไม่เหมาะกับ
คนที่มา
เหมาะกับ
ใช่
จากไทยแบบเราอะไร
ใช่
ใช่
เงี้ยอืมไต้หวันน่าจะอยู่ง่ายสำหรับทุกประเทศเลยว่า
ใช่ ไต้หวันมัน
มันแบบว่าสบายมากเลยเนาะแบบ
ใช่
เขาแบบเป็นกันเอง
ทุกคน simple มากใช่มันดีมาก
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดแบบพูดมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยอย่างจบไปเนี่ยพี่แซงอยากทำอะไรอะครับ
จบไปเหรอ
อย่างที่พูดไปเลย จุดมุ่งหมายเลยอะครับ
จุดมุ่งหมายตอนจบไปจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแบบสำหรับตอนนี้ก็คือมองว่าแบบ รอดูตอน intern ตอนปีสามว่าถ้าสมมติว่าเราสามารถหาทำงานที่มันเป็นแบบ
อ๋อ
film industry ที่นี่ได้เราก็จะทำแต่ว่าถ้าสมมติว่าณตอนนั้นที่เราจบแล้วแล้วมันยังหาไม่ได้อาจจะเรียนจีนเพิ่มจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะจีนเทคนิค
อืม ภาษาจีนแม่นๆใช่ไหม
ใช่ที่มันตรงตรงสายอะไรอย่างนี้ด้วยเพิ่ม
ใช่
อืม
ตรงนั้นแล้วก็ จริงๆแล้ว ตอนเรียนจบนี่คือไม่ได้มองถึงกลับไปไทยเลย
อ๋อแต่อยู่ที่นี่เลยใช่ไหมทำงานที่นี่
เออ ใช่อยากอยู่ที่นี่เพราะว่ามันแบบ มันทุกอย่างมันค่าครองชีพ
ค่าครองชีพมันถูกแบบมันแบบสมเหตุสมผล
มันสมเหตุสมผลใช่ไม่ได้ว่าไทยนะคะแต่ว่า
มัน reasonable ใช่ไหม <laughs> ก็มาก็
มองในความเป็นจริง
เออมอง
หาโอกาสที่ดี
ค่ะ
ในความเป็นจริงใช่มันเป็นโอกาสที่ดีกว่ามาถึงตรงนี้แล้วอะ
กว่าใช่ไหม
ใช
เนาะมาเรียนตั้ง4
่
ปีแล้วก็ได้มีโอกาสอยู่ที่นี่ก็น่าจะอยู่อะไรเงี้ยอืมเอาให้มันคุ้มใช่
อยู่เอาให้คุ้มใช่ไหม อย่างนี้พี่แซนเนี่ยมีแผนที่นี่คงจะอย่างมิสอิโชพี่แซนอย่างพี่แซนเนี่ยต้องมาหาแฟนคนไต้หวันไหมครับ หรือแบบว่ายังไงก็ได้เนี่ย
<clears throat> จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าแบบว่าเรื่องแบบนั้นถ้าสมมติว่าอยากจริงๆเคยคิดไปแล้วถ้าเกิดสมมติจะอยู่ที่นี่อะเราต้องแต่งงานกับคนไต้หวัน
ใช่ใช่
ใช่
แต่ว่าแต่ว่าคง
ใช่ลองมา
ไม่ได้แบบว่าดูดูแล้วก็ <laughs> คือคนที่นี่เขาน่ารักแต่เขาขี้อายเนาะ
อ๋
ใช่
เออเราคงแบบไม่เหมาะกับคนไทยเพราะคนไทยก็ขี้อายเหมือนกัน
อ ใช่ แล้วอย่างคนอะไรไม่ขี้อายอะครับ
ขั้วบวกขั้วบวกมันก็ออกอะไรเออ
อืม ต้องบวกกับลบมาเจอกันใช่ไหม
ใช่ต้องขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้ประพบ <laughs> ไม่ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่ใช่ไหมไม่ติดใช่ไหมเออนั่นแหละเราคงไม่หรอกเราบอสอะ
อย่างบอสเหรอ
อืม
บอสนี่ก็แบบได้ทุกทายแบบครับพี่แสดงนะแบบเผอิญแบบตอนนี้แบบยังไม่เคยยังไม่คิดว่าจะเริ่มมีความรักอะไรพวกนี้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่อะครับ
เออใช่ตอนนี้พยายามหาเพื่อนไต้หวันก่อนยังไม่มีเพื่อนเลยเนี่ยคนไต้หวัน
ใช่เรา make friend ดีกว่าใช่ไหม
เออ เออ
ใช่
แบบอยู่ในสถานะ friend ไปก่อนละกัน
อย่าว่าแต่แฟนเลยเพื่อนยังไม่มีเลย บ้าแล้วจะบ้าเหรอ
น่าสงสารใช่ไหมอย่างคณะพิเศษนี่คนไต้หวันเขาไม่ค่อยคุยด้วยเหรอครับหรือว่ายังไง
คือเหมือนคนไต้หวันเขาจะว่าไงดีเขามีเป็นกลุ่มของเขา
อ๋อ
คืออย่างเราเองเราไม่จริงๆเขาพยายามเข้าหาเรามากเลยนะแต่ว่าแบบ
อืม
เออคือเหมือนเพราะเราคงแบบไปสนิทด้วยกันสุดทางไม่ได้เพราะว่าเรื่องของ
ภาษา
ภาษามันเป็น barrier อยู่มันแบบมันเออใช่มันสื่อสารแล้วมันไม่เข้าใจกันมากขนาดนั้นเออ
มันกันไว้อยู่มันบล็อกไว้ เขาแบบอาจจะไม่ get feel สิ่งที่ต้องการสื่อสารใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อืม
เพราะฉะนั้นพี่แซนคงแบบ plan ตอนจบไปคงแบบจะแบบ
เราต้องได้จีนก่อนแหละตอนนี้อืม
ได้จีนก่อนแล้วก็เข้าไปหา internship ใช่ไหม
ใช่
แล้วอย่างเรื่องเรียนต่อนี่คือมีอยู่ในหัวบ้างไหมครับพี่แซน
เรียนต่อโทใช่ไหม
ใช่
จริงๆอยากเรียนต่อโทต่างประเทศไปอีกอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืมจะได้ภาษาที่สี่ไหมหรือว่าจะแบบสามภาษาพอละ
อยากได้ภาษาที่สี่มากเลยแต่ว่าภาษาที่สามต้องให้รอดก่อนถ้าสมมติว่าภาษาที่
อืม
<laughs>
สามรอดเมื่อไหร่คงต้องแล้วแต่งานจริงๆอะตอนนั้นคือตั้งใจไว้แล้วว่าจะส่งตัวเองเรียนปริญญาโทดังนั้นนะตอนนั้นถ้าสมมติว่าได้งานที่นี่ก็น่าจะเรียนต่อโทที่นี่ไปเลยเพราะจากเงินเดือนแล้วมันก็
อืม อืม
โอเค
สมเหตุสม
เออมันได้
ใช่ใช่
โอเคมันพอมัน afford ได้
อะมันส่งตัวเองเรียนได้
ใช
ใช่มันได้เยอะอยู่
่
อืมแล้วอย่างพี่แซนเนี่ยครับเคยไปทำงานพาร์ทไทม์ไหมครับพี่แซนทั้งที่ไทยและที่นี่เลย
อืม ทำงานพาร์ทไทม์ทั้งสองประเทศมาแล้ว
อืม
ก็ที่ไทยก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อที่หนึ่ง
อ่า
ก่อนที่จะมาที่นี่เราก็แบบว่างมันว่างมากใช่ไหมใช่มันหลายเดือน
ผมว่าใช่
ปิด
มัน
มากอะ
เทอมหกเดือน
ปิดเทอมใช่ปิด
ใช่
หก
เทอมหกเดือน
เรากว่าเราจะมานี่เราแบบเออไปหางานทำดีกว่าอะไรเงี้ยได้ทำงานร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งช่วงสงกรานต์
เดือน
ทำงานแบบหนักมากๆแบบว่าคือเคยได้ยินชื่อเสียงมาอยู่ว่าแบบงานที่นี่มันหนักมากใช่มันหนักมากนึกออกเขาจะนึกออกใช่ไหม
ใช้งานหนักอะนะอืม
นึกออก
พอ
เออ
นึกออก
get พอ get ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเป็นคนไทยก็คงจะรู้เนาะ
คือแบบว่า ว่าพูดถึงอะไร
ร้านสะดวกซื้อยี่ห้อไหน
ก็คือเหมือนเขาใช้งานหนักมากอะไรเงี้ยเออมันหนักจริงแล้วก็ด้วยความที่เราเป็นพาร์ทไทม์เราจะเลือกกะไม่ได้ส่วนใหญ่จะอยู่เป็นกะกลางคืนก็คือแบบ5 ทุ่มถึง6
อ่า ครับ อืม โอ้
โมงเช้า
งั้นงานหนักเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วคือแบบบางทีสมองก็เบลออะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นคือ happy มากเลยนะชั่วโมงละ42ตอนกลางคืน
อ๋อ
แกชั่วโมงละ42คือแบบว่าซื้อข้าวข้าวที่นั่นกินอะไรเงี้ยมันก็แบบ จะ60อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบเออมันเหมือนเสียไปชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรอย่างงี้แต่ว่า
ก็ได้ข้าวกินใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนนั้นมัน happy มากเราทำสองกะอะไรอย่างงี้เราทำช่วงสงกรานต์ก็จะได้ double มาได้กะสองกะ
อ๋อ
เออได้เงินเดือนตอนนั้นประมาณ9,000เรา happy มากแบบโหเงินเยอะมากอะไรเงี้ยเราแบบทำแล้วมัน
อ๋อ อืม
happy พอมาทำที่นี่แล้วนี่ก็คือ
ต่างเลยใช่ไหมพี่แซน
อื มเราแบบ
ถ้าเกิดมาทำที่นี่นี่คือเราจะรู้สึกต่างได้เลยว่าจากที่ไทยกับที่เนี่ยมันต่างกันยังไง
ใช่ ใช่ อันนี้คือเราไปทำงานที่โรงแรมสกายลาร์กก็คือเป็นเครือของอีต้าเหมือนกัน
อืม
ก็ได้มีโอกาสไปทำเสิร์ฟเป็นเหมือนคล้ายๆ banquet เขาเรียกว่าอะไรเหมือนโต๊ะจีนอะเป็นงานเออ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ความหนักมันต่างกันตรงที่แบบไองานตรงนั้นมันอาจจะเหมือนแบบเราทำเมื่อไหร่ก็ได้ภายในหนึ่งวันเนกอะไหมแบบว่าภายในชั่วโมงของเราเราต้องทำให้หมดแค่นั้นก็พอแต่ว่าความเป็นโต๊ะจีนอะไรที่เราไปทำอะมันเหมือนแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นภายใน2 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็แบบต้องรีบเสิร์ฟรีบเสิร์ฟอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จัดโต๊ะอะไรอย่างงี้หลังงานเลิกแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือชั่วโมงละ160
โอ
โอ้โห
แกชั่วโมงละ160มันเท่ากับเราทำที่ไทยตอนนั้นแบบ2
้
ชั่วโมงได้เท่ากับหนึ่งวันตอนนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออตอนนั้นเราบังเอิญเมื่อที่ผ่านมาเราไปทำมามันได้ไป6
อืม
ชั่วโมงก็ตกประมาณ900
โอ
คือเหนื่อยแค่ไหนก็ทำไหวเอาจริงๆแบบ
้ คือมันก็คุ้มค่าที่จะทำงานที่นี่ใช่ไหม
ใช่มันคุ้มมากใช่มันคุ้มมากเราแบบเหนื่อยนะแต่ว่าแบบสู้สู้มากๆแบบว่ามันทุกอย่างมันเห็น
เพราะอย่างที่พี่แซนบอกอะครับเราได้ชั่วโมงละ160ใช่ไหมแต่ค่าข้าวที่เนี่ยมื้อหนึ่งประมาณ50-60
ชัดอะ
บาทเอง
ใช่ใช่เรากินอย่างนั้นได้
คือเรา ทำงานชั่วโมงหนึ่งอะเรายังมีเงินเหลือเลยกินข้าวมื้อหนึ่งเนี่ยทำงานชั่วโมงหนึ่งยังมีเงินเหลือเก็บเลย
ใช่ ใช่เราให้ดูค่าของชีพแบบนั้นเอาอะไรเงี้ยเอออยากให้ลอง
ใช่ ถึงบอกมันคุ้มค่ามาก
อืม
อืมแล้วอย่างคุณออมอะครับเคยทำงานพิเศษพาร์ทไทม์ที่ไทยหรือที่ไต้หวันยังไงบ้างครับ
ที่ไทยไม่เคยทำเลยค่ะ
<laughs> งั้นมุมผมนะที่ไทยผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันอะก็บอกเด็กเด็กขี้เกียจอะครับพูดตรงๆ
เออ ต้องลองต้องลอง อืม
ใช่
แต่พอมาเจอค่าครองชีพที่นี่ก็อยากทำงานใช่ไหมคุณออม
ใช่อยากทำงานแต่เพราะว่าที่หามาส่วนใหญ่เขาอะให้ใช้ภาษาจีนแล้ว
จริง
อ๋อ
คือไม่ได้พูดได้ขนาดนั้นคือพูดได้บางประโยคแบบ ประโยคง่ายๆอะไรอย่างนี้ใช่
อืมอืม
ครับ
ก็เลยต้องไปเรียนเพิ่มก่อน
ผม
อุ้แต่ถ้าเกิดว่ามั่นใจอะแบบไปแล้วก็พูดพูดไว้ก่อนบางทีเขารับนะบางทีเขาไม่ได้ require ขนาดนั้นอะ
เขารับเลยใช่ไหม
อืม
มันแบบพอเหมือนเราทำในครัวได้แล้วสื่อสารกับคนข้างในได้
คนได้
ไม่ได้
อะไรเงี้ยเออมันได้นะเรียนจีนก่อนนะ
อืม เรียนจีนครับสิ่งที่สำคัญสำหรับอนาคต
จีนก่อนนะ
จริง
ที่สดใสนะครับ
ใช่ที่นี่รับพาร์ทไทม์เยอะมา
ใช
ใช่คื
กรับเยอะ
่
อจะบอกว่ามอ
มาก
I-SHOU เนี่ยเป็นมอที่เปิดโอกาสให้เด็กทำพาร์ทไทม์เยอะมากนะครับส่วนน้องๆเนี่ยอยากมา I-SHOU เนี่ยก็คือ งานพาร์ทไทม์อะมีเปิดโอกาสให้น้องๆเสมอเลยถ้าอยากมานะ
ใช่ทุกที่เลยแบบว่าทั่วไต้หวันคือเหมือน
ใช่
ใช่
คนเขาได้งานที่มันมั่นคงกันแล้ว
มั่นคง
มั่นคง
เขาไม่
แล้ว
ใช่
ค่อยมาทำพาร์ทไทม์กันเขาก็เลยเพ่งเล็งเด็กมหาลัยอะไรเงี้ยอืม
เป็นมหาลัยที่ตอบโจทย์มากกว่าใช่ไหม
จริงได้เรียน
แล้วคืออย่างใกล้ๆ I-SHOU เนี่ยก็คือติดกับอีด้าโฮเทลอย่างที่พี่แซนบอกติดกับสกายลาดเลยมี
ใช่ มี outlet mall
outlet mall ด้วย
ใช่ มีทุกอย่างเลย มี theme park มี outlet mall มีอีกสองโรงแรมเราทำได้ทุกที่ <laughs> ถ้าเกิดเราจะทำ
อื ม ถ้าเกิดน้องอยากทำเนี่ยก็แบบบริเวณ I-SHOU เนี่ยมีครบทุกที่แล้วครับน้องๆแล้วสุดท้ายเนี่ยพี่แซนมีอะไรอยากจะฝากเด็กๆที่อยากจะมาเรียนที่นี่ไหมครับ
อืม เอออยากจะบอกว่า จะฝากอะไรดีจะบอกว่าเรา ในแบบพวกเราเองก็เหมือนเป็นเหมือน first step เนาะแบบ
ใช
ใช่ก้า
จบม
่
วแรก
.6 มาเป็นก้าว
เป็นก้าวแรก
ก้าวแรก
ก้าวแรกแล้วก้าวใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
ก็อยากจะบอกว่าทุกคนแบบอย่ากลัวที่จะมาเปิดโอกาสตัวเองที่จะแบบก้าวออกมาจาก
จาก
safe zone ได้มาลองใช้ชีวิตจริงๆไต้หวันเป็นตัวเลือกที่ดีมากเพราะว่าสังคมไต้หวันเป็นประเทศที่ปลอดภัยเป็นอันดับสองของโลก
ดีมาก ปลอดภัย โลกอืม
มันเป็นอะไรที่ทำของหายก็จะได้เจออะแบบเราเคยทำเป๋าตังหายก็แบบก็ยังเจอ
เออ ยังได้เจอใช่ไหม
ใช่คือถ้าสมมติว่ายังกลัวความปลอดภัยหรือว่าอะไรเงี้ยไต้หวันเป็น first choice จริงๆที่แบบสำหรับเด็กไทยอย่างเราที่จะได้มามีโอกาสได้ลองใช้ชีวิตของตัวเองโดยที่เราไม่ต้องแบบเอาใช่เอาไปกังวล
กังวลเรื่องอะไรพวกนี้
กังวลใช่
อะไรมาก
แบบว่าประเทศนี้จะปลอดภัยไหม่จะแบบมีใครทำร้ายเราหรือ
ใช
เหมือนวางของ
เปล่า
ถูก
ไว้แล้วเราลืมก็ไม่มีใครหยิบไป
ใช่
ใช่
ก็ยังอยู่ที่เดิม
อย่าง
ใช่
เวลาไปตามสถานที่อย่างสถานที่ด้านนอกอย่างเงี้ยสมมติเข้าไปตามร้านแมคโดนัลด์อย่างเงี้ยเราถือโน้ตบุ๊กไปวางไว้บนโต๊ะไว้ทำงานใช่ไหม
อืม อืม
เราวางไว้บนโต๊ะอะแล้วเราแบบเข้าไปห้องน้ำสัก10-20 นาทีเนี้ยกลับมาของก็ไม่หายนะแบบไม่มีใคร
ไม่หาย
ใช
ขโมยเลย
่
ใช่แบบมันดีมากๆสำหรับก้าวแรกอย่างเรา
คือแต่ ใช่คือคนที่เนี่ยเขาแบบมีแบบสำนึกที่ดีแล้วแบบ
<laughs>
เขามันดี
สังคมที่ดี
เขาดีเออแล้วอาจจะเพราะว่าบทลงโทษแรงด้วย
กว่าใช่
บทลงอ๋อใช่
แหละอืม แล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการศึกษาแล้ว I-SHOU ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันเพราะว่าอย่างเราเรียนนิเทศศาสตร์ใช่ไหมเป็น production แต่ว่าใดๆก็คือมหาลัยเปิดโอกาสให้เราได้เข้าไปทำงานกับองค์กรนี่ออมอย่างนี้บอสนี้ ISAE IBA แต่ว่าได้มาลองทำ
ครับ
media แบบเนี้ยได้มาจัดการแบบเนี้ย
อ๋อใช่
ใช่
มันเป็นอะไรที่มันนอกสายซึ่งเราได้
ใช่
ใช่
ทดลองส่วนตัวเราเองเป็น production อะไรพวกนี้แต่เราได้ไปทำงานเป็นเอกสารแบบในเชิงคำนวณอะไรเงี้ยซึ่งชีวิตนี้เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมติเราไปทางนี้โดยตรงเราจะเจอไหมคือมหาลัยเปิดโอกาสให้เราได้แบบ
อืม ให้ทำหลายๆอย่างที่แบบ
ทำหลายๆอย่างใช่
explore เยอะมากใช่
ใช่ที่เรา ไม่คุ้นเคยคือแบบ
ใช่
ต้องพูดเลยตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่จะมาทำด้านพีเดียด้านอะไรพวกนี้เลย
เออใช่
แต่ว่าแบบการทำเนี่ยแบบมันเปิดโอกาสให้ตัวเองได้แบบไปเจอสิ่งใหม่ๆ
ใช
ใช่
สิ่งแบบว่าที่ไทยเนี่ยไม่อาจแบบเขาไม่อาจจะแบบไม่เปิดโอกาสให้เด็กมากนะแต่ที่เนี่ยคือแบบเขามีทุกอย่างมี
่ อืม
opportunity ให้คุณแบบไปหาเอาเองประมาณเนี้ยครับ
อาจจะเพราะไทยเขาเหมือนเฉพาะกลุ่มแหละแล้วก็เหมือนเพราะทุกคนเป็นคนไทยไงเพราะเราเป็นคนไทยเราอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกอะไรในนั้นแต่ว่าพอมันเป็นที่นี่แล้วเนี่ย
อืมใช่ เราเป็นคนพิเศษใช่ไหม
เพราะเราเป็นเด็กอินเตอร์ที่นี่ไงเราก็เลยเหมือนแบบว่าต้องทำอะไรพวกนี้ซึ่งมันดีมากๆค่ะแล้วก็ทุกอย่างมันสะดวกไปหมดเลยสิ่งแวดล้อมก็ดีอะไรก็ดีไปหมดนั้นก็
เออค่ะ
จริงๆอยากให้ทุกคนเอา I-SHOU เอาไว้เป็นตัวเลือกในใจเพราะว่าเราเป็นมหาลัยหนึ่งที่มีคณะอินเตอร์เยอะมาก
ในใจ ใช
ใช
หลา
่
่
ยๆหลายๆหลายๆมหาลัยจะมีแค่แบบfinance IBA อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าที่นี่มีแบบมีตัวเลือกเยอะ
ใช่
วิศวะ
มีวิศวะมี production
ซอส
ใช่
มี entertainment management อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
เป็นตัวเลือกที่ดี
แล้วก็ที่มอนี้เนี่ย facility สำหรับการเล่นกีฬาเนี่ยเขามีเยอะพอสมควรเลยนะ
ใช่เยอะมาก
อืม
สนามบาสที่เนี่ยใครชอบบาสนะต้องมาที่นี่เลยสนามบาสเยอะ
เยอะ
สนามบาสสนาม
มากๆมากๆ
มาก
กอล์ฟด้วยเออ
มากๆมีสนามบาสสนามกอล์ฟ
สนามเทนนิส
อืม
สนามเทนนิสก็มี
มีทุกอย่างไป search ได้เลยนะคะในเว็บ
เทนนิสก็มีใช่ อย่างที่ชอบตอนนี้ก็คือเราชอบจิมแหละชอบแบบชอบไปจิมใช่ไหมแล้วโชคดีคือแบบได้เพื่อนไต้หวันอ่ะเพื่อนไต้หวันที่คลาสเราอ่ะเขาชอบไปจิมใช่ไหมเราขอตามไปกับเขาเขาก็สอนเราแบบอุปกรณ์เนี้ยต้องใช้ออกกำลังกายท่านี้ต้องทำยังไงถึงจะได้กล้ามส่วนไหนอย่างเงี้ย
เออ อืม
ก็มีคนไต้หวันเขาสอนเราทุกอย่างเลยแบบที่นี่แบบคนเขา
อืม
friendly จริงๆแล้วแบบเขาเปิดโอกาส่แบบ
ใช
เขาดีมาก
facility เขาครบอ่ะ
ขอแค่เปิดใจเท่านั้นเองอืม
ใช่ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับ I-SHOU You Should Know แล้วนะครับ เพื่อนๆก็อยากทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็เจอไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
นะครับ